สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพาไปเก็บสตรอเบอรี่นะคะ ตอนนี้นะคะอยู่ที่สตรอเบอรี่ฟาร์มนะคะ Pick Your Own Strawberry ค่ะ อยู่โซน area นอกเมืองของเมืองอาบดีนประเทศสกอตแลนด์นะคะ
นี้นะคะก็จะเป็นวิวสตรอเบอรี่ทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็
เดี๋ยวจะพานะคะเดินนะคะขึ้นไปเก็บนะคะสตรอเบอรี่โซนด้านบนเลยนะคะ แล้วก็นะคะจะมีสตรอเบอรี่ลูกใหญ่ๆเยอะแยะมากเลยนะคะ วันนี้เดี๋ยวตามเราไปเก็บสตรอเบอรี่ด้วยกันนะคะ จากต้นแบบนี้เลยนะคะ แบบนี้เลยนะคะ เก็บกันสดๆแบบนี้เลยนะคะ เก็บสตรอเบอรี่สดๆจากต้นนะคะ ช่วงนี้นะคะสตรอเบอรี่ออกค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ อ่า มาเก็บสตรอเบอรี่แล้วก็นะคะ พอพอเราได้นะคะสตรอเบอรี่นะคะ อ่าเต็มนะคะ เต็มถังแบบนี้แล้วนะคะ แล้วก็จะเอาไปนะคะชั่งน้ำหนักนะคะ ตรงโซนฟาร์มสตรอเบอรี่นอกเมืองตรงนี้นะคะ อ่าส่วนมากนะคะจะมีประชาชนแล้วก็เด็กๆนะคะ มาเก็บกันค่อนข้างที่เยอะนะคะ ในช่วงปิดเทอมนะคะ เขาก็จะปลูกไว้เป็นแถวแบบนี้เลยนะคะ ก็จะมีความสวยงามแล้วก็นะคะ อ่าเป็นระเบียบระเบียบมากเลยนะคะสตรอเบอรี่นะคะ กำลังออกเลยนะคะช่วงนี้ <laughs> อันนี้ขอใส่ถุงมือนะคะ เพราะว่า อ่า เจอแมลงกัดรอบก่อนนะคะ นี่นะคะ จะได้สตรอเบอรี่สดๆแบบนี้เลยนะคะ อุ้ยโซนนี้มีค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะคะ เก็บกันสดๆแบบนี้เลยนะจ๊ะ นี่คือยังไม่สุกนะคะ ส่วนตรงนี้คือสุกหมดแล้วลูกโตด้วยนะคะ ลูกโตด้วย ตรงนี้นะคะ เก็บประมาณสิบนาทีนะคะได้นะคะสตรอเบอรี่คือเยอะมากเลยนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะ จะมีแต่สตรอเบอรี่ลูกค่อนข้างที่จะใหญ่นะคะ นี่นะคะ สำหรับคลิปนะคะ พาชมการเก็บสตรอเบอรี่หรือ Pick Your Own Strawberry นะคะ ของเมืองอเบอร์ดีนชัยประเทศสกอตแลนด์ก็จบลงแล้วนะคะ ฝากกดไลค์นะคะ กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอครั้งต่อไปของเราด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย